โครงการอาหารชุมชนโรงเรียนต้นแบบ ตามพระราชดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ประวัติของโรงเรียนท่านผู้หญิงพรสม กุณฑลจินดา โรงเรียนท่านผู้หญิงพรสม กุณฑลจินดา เดิมชื่อโรงเรียนบ้านหนองหลวง เป็นโรงเรียนสาขาของโรงเรียนบ้านสามหมื่น ตั้งอยู่หมู่ที่สาม ตำบลสามหมื่น อำเภอแม่ระมาด จังหวัดตาก โรงเรียนได้เปิดทำการสอนครั้งแรก วันที่ สิบหก พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ มีจำนวนนักเรียน สามสิบแปด คน มีอาคารเรียนชั่วคราว หนึ่งหลัง ต่อมาทางโรงเรียนได้รับงบประมาณในการก่อสร้างอาคารเรียนและอาคารประกอบต่างๆ และได้รับการแต่งตั้งเป็นทางการเมื่อวันที่ หนึ่ง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ โดยมีนายวิเชียร หว่างอุ่น เป็นครูใหญ่คนแรก ต่อมาได้รับพระมหากรุณาธิคุณให้เข้าร่วมโครงการโรงเรียนพระราชดำริ ได้รับพระราชทานนามใหม่ เมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ว่า โรงเรียนท่านผู้หญิงพรสม กุณฑลจินดา โรงเรียนในโครงการพระราชดำริในสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตาก เขต สอง ชีวประวัติท่านผู้หญิงพรสม กุณฑลจินดา ท่านผู้หญิงพรสม กุณฑลจินดา เป็นบุตรีพันเอกพระวิชิตมนตรี หรือสุดกุณฑลจินดา และนางป้อมกุณฑลจินดา เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก ณ ตำบลบางยี่ขัน อำเภอบางกอกน้อย จังหวัดธนบุรี ท่านผู้หญิงพรสม กุณฑลจินดา เข้ารับการศึกษาระดับประถมศึกษาที่โรงเรียนสตรีวิทยา จนสำเร็จการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาชั้นปีที่ หก ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง จากนั้นศึกษาต่อวิชาชีพพยาบาลและผดุงครรภ์ที่คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล ได้รับประกาศนียบัตรพยาบาลผดุงครรภ์เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก ท่านผู้หญิงพรสมเป็นผู้ที่รักวิชาชีพพยาบาลอย่างแท้จริง เห็นว่าพยาบาลมีหน้าที่บำบัดทุกข์และบำรุงสุขแก่เพื่อนร่วมโลก และได้ใช้วิชาชีพให้เกิดประโยชน์สูงสุดอย่างน่าสรรเสริญ กอบกับผู้มีความรู้ความสามารถ มีปฏิภาณไหวพริบ สติปัญญาดีเยี่ยม มีความละเอียดรอบคอบ อีกทั้งเพียบพร้อมด้วยคุณสมบัติกุลสตรี ด้วยเหตุดังกล่าว พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช และสมเด็จพระนางเจ้า จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้เข้ารับราชการสนองพระเดชพระคุณในตำแหน่งพระพี่เลี้ยง มีหน้าที่อภิบาลบำรุง สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอทุกพระองค์ ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ขณะนั้นท่านมีอายุได้ สามสิบแปด ปี ท่านผู้หญิงพรสมปฏิบัติราชการถวายอย่างเต็มกำลังความสามารถ วางตนได้เหมาะสม เป็นที่ไว้วางพระราชหฤทัยเสมอมาแผนพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดาร ตามพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ฉบับที่ ห้า พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า วัตถุประสงค์ข้อที่หนึ่ง เพื่อให้เด็กและเยาวชนมีคุณภาพชีวิตที่ดี โดยได้รับการพัฒนาศักยภาพอย่างสมดุลในด้านพุทธิศึกษา จริยศึกษา หัตถศึกษา และพลศึกษา ด้วยกระบวนการเรียนรู้จากการปฏิบัติ สอง เพื่อขยายการพัฒนาจากโรงเรียนสู่ชุมชน ทำให้ชุมชนมีความเข้มแข็งและพึ่งพาตนเองได้ สาม เพื่อผลักดันให้สถานศึกษาพัฒนาเป็นศูนย์บริการความรู้ สามารถถ่ายทอดความรู้และเทคโนโลยีการพัฒนาให้กับผู้ปกครอง ชุมชน และสถานศึกษา หรือองค์กรอื่นๆ เป้าหมายหลักตามแผนฉบับที่ ห้า ประกอบด้วย แปด เป้าหมายหลักดังนี้ เป้าหมายหลักที่หนึ่ง เสริมสร้างสุขภาพของเด็กตั้งแต่ในครรภ์มารดา เป้าหมายหลักที่สอง เพิ่มโอกาสทางการศึกษา เป้าหมายหลักที่สาม เสริมสร้างศักยภาพของเด็กและเยาวชนทางวิชาการและจริยธรรม เป้าหมายหลักที่สี่ เสริมสร้างศักยภาพของเด็กและเยาวชนทางการงานอาชีพ เป้าหมายหลักที่ ห้า ปลูกฝังจิตสำนึกและพัฒนาศักยภาพของเด็กและเยาวชนในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เป้าหมายหลักที่ หก เสริมสร้างศักยภาพของเด็กและเยาวชนในการอนุรักษ์และสืบทอดวัฒนธรรมและภูมิปัญญาของท้องถิ่นและของชาติไทย เป้าหมายหลักที่ เจ็ด ขยายการพัฒนาจากโรงเรียนสู่ชุมชน เป้าหมายหลักที่ แปด พัฒนาสถานศึกษาเป็นศูนย์บริการความรู้ ภาพการดำเนินกิจกรรมโครงการพระราชดำริ กิจกรรมปลูกผักสวนครัว กิจกรรมเลี้ยงไก่ไข่ กิจกรรมเลี้ยงหมู กิจกรรมเลี้ยงปลาดุก กิจกรรมเพาะเห็ดนางฟ้า กิจกรรมการถนอมอาหาร กิจกรรมการทอผ้า กิจกรรมสหกรณ์โรงเรียน กิจกรรมสู่ชุมชน ขอขอบคุณที่รับชมค่ะ